เราไปร่วมพูดคุยกับคุณธวัชชัยอัศวพรชัยนะครับท่านเป็นรองกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัดนะครับสวัสดีครับคุณธวัชชัยครับ
สวัสดีครับคุณชัดปันและก็ท่านผู้ฟังนักลงทุนทุกท่านครับ
ครับก็ตลาดทุนบ้านเรา2วันนี้รู้สึกเหมือนจะนิ่งๆใช่ไหมครับ
ซึมซึมนิ่งๆแต่ก็ยังดีนะคุณชัดปันแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
อืม ครับ
ก็คือเรื่องของการปรับตัวลงไปเทสแนวรับนั้นยังก็ไม่ได้หลุด1398 1,400 อย่างมีนัยสำคัญยังมีแรงซื้อเด้งกลับขึ้นมา
อืมครับ
นะครับก็ถือว่ายังมีปัจจัยที่เรียกได้ว่าเป็นบวกอยู่บ้างนะครับในเชิงของเทคนิคนะ
ครับ อืม
แต่ในเรื่องของปัจจัยข่าวสารเนี่ยอย่าง ช่วงที่ผ่านมาก็คือ เรื่องของจีนเองเนี่ยตัวเลข CPI กับ PPI ของเขาเองก็ไม่ค่อย สดใสมากนักนะ
อืมครับ
CPI ของเขาเองเนี่ยคือ ตัวดัชนี ผู้บริโภคของเขานะครับ
ครับ
ก็ถือว่าปรับตัวเป็นครั้งแรกในรอบ3 เดือน
อืม
นะครับส่วน PPI ของเขาก็ยังคงลดลงต่อเนื่องอยู่
ครับ
นะครับอันนั้นก็คือทำให้ ภาพของตลาดหุ้นทั่วโลกเริ่มหันกลับมามองแล้วว่าจีน
อืม
ตอนนี้จะต้อง มีมาตรการ กระตุ้นอะไรหรือเปล่าหรือมีมาตรการทางการเงิน
อืม
เข้ามาเพื่อที่จะผ่อนคลาย ลงบ้างหรือเปล่านะครับอันนี้นี่ก็จะต้อง
อืม
ติดตามดูกันสักหน่อยหนึ่งว่า
อืม
เขาจะมีมาตรการอะไรออกมานะ
ครับ
อันนี้นี่ตลาดทั่วโลกเขาคาดหวังอย่างนั้นซึ่งถ้ามีมาตรการอะไรที่ออกมาเป็นเชิงบวกเนี่ยหรือว่าผ่อนคลายทางการเงินอย่างเช่นการลดเงิน
อืม
การวงเงินเขาเรียกว่า RRR นี่เขาเรียกเงินสดสำรองตามกฎหมายของทางด้านตัว
ครับ
กลุ่มธนาคารพาณิชย์ของเขาเองเนี่ยซึ่งก็ถือว่าดีนะ
แบงก์จีนอ๋อครับ อืม
อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ตลาดเองอาจจะปรับตัว ตอบรับกับประเด็นนี้ขึ้นมาได้นะ
ครับอืม
แล้วก็ ส่วนในแง่ของ เรื่องของนโยบาย การคลังของเรา
ครับ
ที่กระตุ้นภาคอสังหาริมทรัพย์อย่างเรื่องของการลดค่าจดจำนอง
ครับ
นะครับเรื่องค่าธรรมเนียมต่างๆเนี่ยในระยะ short term ออกมาเนี่ยเพื่อกระตุ้นแรงซื้อในช่วงระยะสั้นๆนี้ก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็การลดหย่อนภาษี นะครับ
อืม
ในวงเงินภาษีในปีภาษีก็คือ5ปีเนี่ยก็ถือว่ายังเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างจะดีอยู่ นะครับแล้วก็
ครับอืม
การกระตุ้นอย่างนี้เองเนี่ยทำให้เราเริ่มเห็นแล้วว่า สายสัญญาณในปีหน้าเองเนี่ยรัฐบาลน่าจะมีการ รันโปรเจกต์ใหญ่ๆออกมาได้อย่างมีนัยสำคัญละ
ครับอืม
นะครับอันนี้นี่เราก็คาดหวังคือตลาดไทยเราคาดหวังอย่างนั้น
ครับอืม
ส่วนจะได้ไม่ได้นี่คืออีกเรื่องหนึ่งคือปีหน้าเนี่ยเป็นการเคาะโปรเจกต์
ครับอืม
แล้วก็กระบวนการมันก็จะเป็นไปตามกระบวนการของภาคราชการไทยนะครับคือก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็
อืม
ถึงสุดท้ายแล้วก็จะประมูลออกมาได้
ครับอืม
นะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไป
อืมแต่
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่าอย่างกรณีของ การเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยถึงแม้ว่า volume การซื้อขายคือถ้าเรามองวันจันทร์วันอังคารเนี่ย
อืม
volume การซื้อขายยังดีอยู่
ครับ
แล้วก็
อืม
ยังทรงตัวอยู่แต่ก็ไม่ได้ผ่านเขาเรียกว่าผ่านช่วงของ ผ่านแนวต้านอย่างประมาณ 1,413 1,415 จุดอย่างมีนัยสำคัญมากนักนะครับคือไม่ได้ผ่านจากตรงนั้นขึ้นไปเลย
อืมครับ ครับอืม
นะ ก็จะเห็นกรอบการเคลื่อนไหวละ นะครับคุณชัดปันว่ากรอบการเคลื่อนไหวของ
ครับอืม
ตลาดหุ้นไทยเนี่ย จะไปในทิศทางไหน
อืม
นะครับ
ครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับยังคงทิศทางลักษณะเดิมไหมครับเหมือน2วันที่ผ่านมาไหมครับ สภาพตลาด
สำหรับตลาดหุ้นไทยใช่ไหมในระยะสั้นๆสำหรับ
ครับครับสำหรับหุ้นไทยวันนี้ครับในภาพตลาดวันนี้
กรอบวันนี้นะครับ
ครับ
กรอบวันนี้เองเราจะเห็นได้ว่าตัวของระดับ index ไทยเนี่ย ถ้าเรามองภาพของ SET Index ไทย นะครับ จะยังคงกรอบเดิมอยู่นะครับคุณชัดปัน
ครับอืม
นะครับก็คือยังมองในแง่ของ เขาเรียกว่าการเคลื่อนไหวเองเนี่ยยังไม่ได้มีนัยสำคัญอย่างมากมายนะครับ
อืม ลงก็คงลงไม่เยอะขึ้นก็ขึ้นนิดหน่อยประมาณนี้นะครับ
ลงน่าจะยืน 1,398 1,400 ตรงนี้ได้ในระดับหนึ่ง
ครับ
นะครับแต่พอ กลับตัวขึ้นไปเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนว่าไม่ยังให้ไม่ผ่านนะ
อืม
ยังไม่ให้ผ่าน 1,413 1,415 จุดตรงนั้นไป
อืมครับอืม
นะครับ จะยังไม่ให้ไม่คือถ้า volume การซื้อขายอยู่ในระดับ 36,000 37,000 เนี่ยโอกาสที่จะผ่านขึ้นไปเนี่ย
ลำบาก
อาจจะทำได้ยากสักนิดหนึ่ง
อืมครับ
นะครับก็จะ มองภาพตลาดเองยังไม่มีปัจจัยบวกอะไรใหม่เข้ามา
อืม อืม
กระตุ้นตลาดนะในช่วงนี้แล้วก็สิ่งหนึ่งที่นักลงทุนยังเล่นกรอบเคลื่อนไหวอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับคุณชัดปานว่า
ครับ ครับ
อยู่ใน support ก็คือ 1,400 ถึง 1,398 จุดส่วน แนวต้านเนี่ยจะอยู่ที่
ครับ
1,413 1,415 จุดอยู่ในกรอบเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ย สาเหตุหลักๆก็คือการรอในเรื่องของผลประกอบการกลุ่มธนาคารที่จะทยอยประกาศออกมาซะมากกว่า
อืม ครับอืม
นะครับยิ่งในวันนี้เองเนี่ยผมคิดว่าก็คงจะประกาศออกมาเยอะขึ้นละ
ครับอืม
นะครับ
โอเค
แล้วก็ประเด็นปัจจัยตลาดต่างประเทศเองเนี่ยอย่างเมื่อคืนเนี่ยดาวโจนส์นั้นบวกขึ้นมา
ดาวโจนส์ อ่ะลบ
44 จุด
ครับ
ครับดาวโจนส์บวกหรือลบฮะ
ลบครับลบครับเมื่อคืนนี้ดาวโจนส์ลบครับ
ลบครับขออภัยนะ ฮะอ๋อผมไปดูดาวโจนส์ฟิวเจอร์ นะครับต้องขออภัยที
ครับ
ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ตอนนี้บวกขึ้นมา 44 จุดนะครับ
บวกอ๋อครับ
นะ ก็ดาวโจนส์เมื่อคืนก็ลดลงมาก็ถือว่าเป็นปัจจัย ที่กดดันดัชนีตลาดหุ้นไทยเนี่ยที่อาจจะปรับตัวลงมาอีกสักช่วงหนึ่งก็คือ
อืม
ถ้าเรามองอย่างนี้ก็คือกลุ่มธนาคารไม่ได้แย่หรือว่าไม่ได้
อืม
คือไม่แย่กว่าที่ตลาดคาดการณ์กันไว้เนี่ย SET Index ของไทยเองเนี่ยน่าจะปรับตัวยืนตรงช่วงของ 1,398 จุดได้ อันนี้ก็คือจะเป็นภาพหลักโดยทั่วไปนะครับเช้านี้เปิดมานิเกอิก็เริ่มที่จะ
ครับอืม อืม
แต่หุ้นนิเกอิบวกนะบวก 109.48 จุดนะครับเกาหลีใต้ก็ยังบวกอยู่
ครับ อืม
17.04 จุดก็ยังบวกเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับยังไม่ได้มีเอฟเฟกต์ต่อตลาดหุ้นไทยมากนะเพราะงั้น
ครับ อืม
1398 เนี่ยดูประกอบกันกับเรื่องของผลประกอบการเนี่ยในเช้าเนี่ยนะครับแล้วก็ระยะสั้นๆคือครึ่งวันเนี่ยน่าจะเป็นกรอบนี้นะคุณชัดปัน
อืม ครับ อืม อืมครับแล้วสำหรับหุ้นที่ทางคุณธวัชชัย ดูอยู่ช่วงนี้นะครับที่จะ แนะนำให้กับท่านผู้ชมนะครับมีอะไรบ้างวันนี้ครับ
ก็ ถ้าเรามองตัวของนกแอร์ ในเชิงเทคนิคเพียวๆเลยนะ
อืมครับ ครับ
นกแอร์นี่ก็คือเริ่มที่จะมีสายสัญญาณของการกลับตัวขึ้นมา บ้างนะครับก็คือเรามองภาพของนกแอร์เองเนี่ยยืนแกว่งตัวอยู่ในกรอบของที่เรียกว่า
ครับ
ลงไป test ตรงประมาณ7บาท6บาท95สตางค์7บาทแถวๆนี้เองเนี่ยจะเป็น
ครับ
double bottom หน่อยหนึ่ง
อืม
นะครับแล้วก็เริ่มที่จะ ฟื้นตัวกลับขึ้นมา ทดสอบเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นระดับราคาเนี่ยถ้าสามารถจะยืน7บาท30สตางค์หรือปรับตัว worst case แล้วยืน7บาท20สตางค์ได้เนี่ยน่าจะมีลักษณะการ rebound กลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง
อืมครับอืม
นะครับ การ rebound กลับขึ้นไปครั้งนี้จะมีแนวต้านอันดับแรกก็คือประมาณ7บาท70สตางค์นะ
อืม
ถ้าผ่านจาก 7.7 ไปข้างบนก็จะไปได้มากพอสมควรนั่นก็คือตัวของนกแอร์
ครับ อืมครับ
นะครับ อันนี้จะเห็นได้ว่าปริมาณการซื้อขายของเขาเมื่อวานนี้ก็ ขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะขึ้นนะครับคือปกติเนี่ยจะไม่ค่อยมีเลย
ครับ อืม
คนเล่นของเขาจะค่อนข้างจะน้อยมาก
ครับ
แล้วเมื่อวานนี้เองเนี่ย ถ้าเป็นดู tick volume เนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาขึ้นมา หนาแน่นพอสมควรนะครับอันนั้นก็คือมองกรอบการเคลื่อนไหวที่
ครับอืม
น่าจะมีโอกาส
อืม
ในลักษณะของ technical rebound นะครับ
ครับอืม
ไปก่อนนะก่อนที่จะเบรก
ครับ
7.7 แล้วเดี๋ยวเรามาวัดกันอีกทีหนึ่งว่า
อืม
จะเกิดรูปแบบ W ขึ้นไปได้ในระดับแค่ไหนแต่ขึ้นได้เยอะครับ
อืม ครับครับมีตัวอื่นอีกไหมครับ
มีตัวอื่นอีกไหมอย่างเรามามองตัว CSI เมื่อวานนี้ก็มีการเปิดเผยเรื่องของโครงการของเขาออกมาว่าเขาเข้าไปทำอะไรบ้าง
ครับ
นะครับในส่วนใหญ่เขาก็จะทำเรื่องเสาส่งสัญญาณเสาส่งไฟฟ้าแล้วก็จะมีการไปลงทุนร่วมกันในประเทศลาวด้วย
อืม ครับอืม
นะครับซึ่งออกมานี่ก็ถือว่าค่อนข้างดีอยู่ในระดับหนึ่งนะซึ่งถ้าเรามองกราฟเองเนี่ยเขาเข้ามา2วันเนี่ยระดับราคาปรับตัวลงมาโดยตลอดแล้วก็เมื่อวานนี้ปรับตัวลงมาที่
อืม ครับ
6.7 ทำราคาปิดขึ้นไปอยู่ที่ระดับราคาประมาณ7 บาทนะครับแล้วก็
ครับอืม
ถ้าเราดูในระยะ กราฟที่เป็น 15 นาทีเองเนี่ยตัวของ SCI เองเนี่ยก็ยังถือว่าSCI ยังถือว่าโอเคอยู่ ในช่วงที่น่าจะมี การกลับตัวขึ้นไปได้เพราะฉะนั้นเองเนี่ย support ตอนนี้จะให้ว่าอยู่ที่จุดต่ำเดิมของเขาที่ทำไว้เมื่อวานนั่นก็คือ6บาท70 สตางค์แล้วถ้าเป็นเคสที่ดีหน่อยก็คือเขาสามารถที่จะยืนเหนือ7บาทได้อย่างมีนัยสำคัญแล้วเนี่ยโอกาสที่จะ
ครับ อืม
rebound ต่อเนื่องขึ้นไปตามกันกับตัว indicator ที่เป็น factor บวกนะครับก็มีโอกาสสูงเพราะฉะนั้นดูกันสักนิดหนึ่งในกรอบของ7บาทถึง
ครับ
6.7 เนี่ยถ้ายืนได้แข็งแรงดีเนี่ย โอกาสที่จะดีดตัวกลับขึ้นไปก็ยังพอมีอยู่อีก
อืม
เหมือนกัน
ครับครับ
นะครับก็ดูตรงนั้นครับ
อืม อืมครับแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่เพิ่งเข้าใหม่มาเหมือนกันนะครับมีสมาชิกถามมาตัวของ Origin นะครับที่เมื่อวานนี้ยิ่งมีข่าวเสี่ยปู่ซื้อเก็บหุ้นอีกด้วยนี่ จะไปต่อไหมครับเนี่ย <laughs> แหมทำเอาคนที่ได้ IPO ไววันแรกนี่ เสียดายกันไปทิวแถวนะครับ
คือ Origin เนี่ยคือหุ้นที่เป็นหุ้น IPO วันแรกก็การเคลื่อนไหวของเขาก็จะมักจะเป็นลักษณะที่ ผันผวนอยู่พอสมควรคาดการณ์ได้ค่อนข้างจะยากเพียงแต่ว่าจุด
อืม
trigger point ของเขาจะอยู่ตรงช่วงที่ การมี backlog ในมือค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
นะครับแล้วก็ผมมองในเรื่องของการมี backlog ในมือแล้วก็ การกลยุทธ์การตลาดของเขาเนี่ยก็ถือว่าอยู่ ในระดับที่ดีพอสมควรนะ
ครับอืม
คือ ไม่ได้เกาะติด เส้นรถไฟฟ้าไปซะทีเดียวแต่ก็การเดินทางที่จะมา กับรถไฟฟ้าเองเนี่ยไม่ได้ยากนัก
ครับอืม
นะครับอันนี้ต้องใช้คำอย่างนี้ซะมากกว่านะครับ
อืม
ตรงนี้เองเนี่ยถือว่าเป็นกลยุทธ์การตลาดที่ matching กับในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นตรงนี้
อืม
นะครับคือพอ matching กันปุ๊บแล้วเขามีของพอที่จะขาย แล้วก็ถ้าไปดูเรื่องของการให้ข่าวแล้วก็เรื่องของบทวิเคราะห์ต่างๆแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วก็ถ้าได้ฟังตามสื่อต่างๆจะเห็นได้ว่าโครงการต่างๆของเขาก็มีระดับ margin ที่โอเคอยู่เหมือนกันนะ
ครับอืม
ถึงแม้ส่วนต่างที่เขาจะได้กำไรเองเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในโครงการที่ดีอย่างโครงการที่ คือเขาไม่ได้เล่นระดับราคาจะล่างซะทีเดียวหรือว่าสูง
อืม
high-end ซะทีเดียวแต่ก็มีบ้าง
ครับ
นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการผสมผสานที่ดีเพราะฉะนั้นเองเนี่ย
อืม
การที่จะมีบุคคลที่จะสนใจซื้อหลังจากที่ระดับราคาต่ำกว่าราคาจองมันก็มีเหตุมีผลอยู่เหมือนกันเพราะระดับราคาจองเองเนี่ยก็ถือว่ามี
อืม ครับอืม
dilute ในเรื่องของ fair value ออกมาให้เกิดพรีเมียมกับผู้ซื้ออยู่แล้ว
อืม ครับอืม
แล้วต่ำลงมามันก็จะเพิ่มตรงนั้นไป
อืม
มันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้มีการดีดตัวกลับขึ้นมาพอดีดตัวกลับขึ้นมาประกอบกับในเรื่องของ
อืม
fundamental แล้วก็ในเรื่องของข่าวสารที่ภาครัฐออกมาเนี่ยมันก็เลยชูดขึ้นมาได้
อืม อ๋อครับอืม
นะผมจะขออธิบายในภาพนั้นมากกว่า
ครับอืม
ส่วน support หลักๆจะอยู่ที่11 บาทนะ
ครับอืมครับครับ
แต่เทคนิคก็มอง11 บาทจุดเดียวพอ
ครับครับครับพอดีเวลาหมดพอดีครับคุณธวัชชัยครับต้องขอบคุณคุณธวัชชัยนะครับ
ครับ ครับ ครับผมยินดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณคุณธวัชชัยอัศวพรชัยนะครับรองกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัดนะครับที่เข้ามาร่วมพูดคุยกับเรานะครับทุกวันพฤหัสกับวันศุกร์นะครับพรุ่งนี้ก็มาคุยกับคุณธวัชชัยได้อีกครั้งหนึ่งครับก่อนที่จะพักเบรกนะครับฝากประชาสัมพันธ์นะครับนิตยสาร Stock Focus นะครับคู่มือคู่คิดพิชิตหุ้นนะครับที่วางจำหน่ายรายเดือนนะครับสำหรับท่านนักลงทุนท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถหาซื้ออ่านได้ตามแผงหนังสือชั้นนำทั่วไปหรือจะเป็นสมาชิกกับเราก็เพียงปีละ850 บาทนะครับเดี๋ยวเราจะจัดส่งหนังสือให้กับท่านถึงบ้านนะครับโดยสนใจนั้นโทรไปได้ที่เบอร์ 0814907980 นะครับ 0814907980 รวมถึงท่านใดที่สนใจจะเป็นสมาชิกกับ SRP Media Corporation ของเรานะครับก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดหรือสมัครได้ที่ www.stockfocusnews.com นะครับ www.stockfocusnews.com สำหรับสมาชิกนั้นก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์นะครับเป็นจริงนะครับ มีที่มาที่ไปนะครับแล้วก็ กิจกรรมต่างๆที่เราจัดสรรให้กับท่านนักลงทุนนั้น และอย่าง เกินความคาดหมายแน่นอนนะครับเพียงสมาชิกเพียงละเดือนละ500 บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรา